เอ๊ะพี่โนอยู่ไหน พี่โน พี่โน ลาลา สะอึกเลย หัวเราะจนสะอึกเลยอะ ฮุลา ฮุลา หัวเราะกับแม่เหรอ ดูหน้าสิ ผื่นขึ้นน่ะ เห็นไหม บ๊ายบาย บ๊ายบาย ปิ่นอายละ ปิ่นอาย หน้าผื่นขึ้น ปิ่นอาย